ก็สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาพบกับช่องบังรุสวิถีเด็กบ้านๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ จะมารีวิวปลากัดจับใหม่วันนี้นะครับผม ก็ เข้าสีแล้วด้วยนะครับทุกคน บางตัวก็เข้าสีแล้ว บางตัวก็ยังไม่เข้าสีนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ได้มาประมาณ เจ็ดตัวนะครับทุกคนเจ็ดตัว ก็สวยๆครับตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่มาสามตัวนะครับ แล้วก็ตัวขนาดกลาง แต่เครื่องเต็มนะครับ ก็กำลังโตนะครับผม ก็สวยครับ หายากมากเลยครับปลาช่วงนี้หายากมากคนจับกันเยอะมากครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูปลา ที่มีในฟาร์มตอนนี้ก่อนนะครับ จะถ่ายให้ดูก่อน ว่ามีอยู่ประมาณกี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ก็นี่ก็จะเป็น ปลากัดชุดพ่อพันธุ์ผมขาย ไปนะครับ ก็ออกไปแล้วสองตัวนะครับผม ก็สวยๆครับ
บ่มีไผหูมาก่อนว่าคนเรานี่เคยมีลูกมีเมีย
ก็ ไม่มีตัวเครื่องขาดเลยนะครับทุกคน แต่ละตัวนะครับผมผมรอเครื่องเต็มทุกตัวก่อนที่ว่าผมจะส่งนะครับทุกคน ก็ วันนี้ก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะครับทักมาบอกว่าปลาด้วย ผมคัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ตะเกียบขาดนะครับผม ผมตกใจมากและก็เสียใจด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าปลาทุกตัว ผมคัดให้คุณภาพทุกตัวนะครับผมคัดให้ลูกค้าคุณภาพทุกตัว นะครับผม แล้วก็ ตอนที่ว่าผมส่งของให้ นัดโอนตังอะไรเรียบร้อยนะครับ ผม ก็บอกไว้แล้วว่าถ้าว่าปลาถึงนะครับให้ถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องให้ผมดูนะครับผมว่าปลามันมีปัญหาตรงไหนนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีวิดีโอส่งมาให้ผมนะครับ <coughs> แล้วก็ต่อให้ผมไม่ได้เห็นวิดีโอนะครับผมก็เป็นคนคัดปลาให้ลูกค้าเองนะครับทุกคน ผมรู้นะครับว่าปลาแต่ละตัวที่ว่าผมส่งให้ มันจะอยู่แบบไหนนะครับทุกคน เพราะว่าแต่ละตัวนะครับไม่มีนะครับเครื่องเวงนะครับผมเต็มทุกตัวครับ นี่ก็ดูได้นะครับตัวที่ว่ายังมีอยู่นะครับก็เครื่องสมบูรณ์แบบนี้ทุกตัวครับผม ปลาที่ว่าผมส่งให้ นะครับผม ก็ กรุณานะครับผม เพราะว่าปลาถึงนะครับกรุณาแกะกล่องแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ผมดูด้วยนะครับผมไม่งั้นผมก็จะไม่รู้นะครับ แต่ว่า ถ้าว่าถ่ายมาให้ดูนะครับผมผมก็ยินดีนะครับที่จะโอนตังคืนนะครับผม เพราะว่า อย่างน้อยๆก็ ผมรับผิดชอบนะครับผม ก็มาดูคู่ต่อไปครับ นี่ครับผม ก็ไม่มีเลยนะครับเครื่องเหว่งนะครับผม ปลาที่ว่าผมคัดไว้นะครับที่พร้อมจะส่งลูกค้านะครับผม ก็ไม่มีตัวเครื่องเหว่งเลยนะครับ เครื่องเต็มทุกตัวครับ ผมดูคู่ต่อไปครับ นี่ครับผม เครื่องเต็มทุกตัวนะครับบาร์ที่ว่าผมคัดให้ลูกค้า ก็ แอบเสียใจอยู่เหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าผม คัดปลาแบบไหนให้ลูกค้านะครับปลาตะเกียบขาดส่งให้ลูกค้าได้เหรอ คือว่าผมก็ตกใจนะครับผมเพราะว่าปลาแต่ละตัวที่ผมส่งให้นะครับ ผมต้องฟอร์มให้เครื่องมันเต็มก่อนนะครับทุกคนหรือไม่ก็ว่ามันมีแค่กระโดงล่าง เหว่งนิดๆที่มันเป็นปลายแหลมนะครับทุกคนมันก็เสมอแต่ว่ามันยังไม่แหลมนะครับทุกคน ก็แบบนั้นมันหยวนหยวนกันได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรมากมายนะครับผมปลามันก็เครื่องเต็มแบบนี้แต่แค่ว่าที่แหลมๆข้างล่างมันยังไม่แหลมพอนะครับผม ไอ้นอกจากนั้นก็ไม่มีเลยนะครับที่ว่ากระโดงขาดตะเกียบขาดหางขาดอะไรแบบนี้นะครับไม่มีเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็พ่อปลาของผมก็เหลืออยู่ประมาณหกตัวนะครับหกตัว ก็ใครสนใจนะครับตัวละห้าสิบบาทนะครับผม ตัวละห้าสิบบาทก็ ใครสนใจรับไปเลี้ยงนะครับผมก็สามตัว ร้อยห้าสิบนะครับผม สามตัวร้อยห้าสิบก็จะแถมให้หนึ่งตัวนะครับผม ก็ ก็จะพามาดูปลากัดสองน้ำนะครับผม นี่ครับผมปลากัดสองน้ำก็ที่อยู่ข้างนอกนะครับที่สวยๆคัดไว้สามตัวนะครับผม สามตัว ก็ที่เครื่องเต็มนะครับทุกคนตัวใหญ่ นี่ครับ สวยงามนะครับแต่ละตัวนะครับผมสวยทุกตัว สวยทุกตัวเลยนะครับ ที่ว่าผมคัดให้ลูกค้านะครับผม นี่ครับเครื่องเต็มตัวใหญ่นะครับผม นี่ครับ สวยนะครับผม ก็จะให้ดูปลาที่ผมจับใหม่มานะครับวันนี้ <coughs> นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เขายังไม่พองนะครับผมยังไม่พอง บางตัวก็ยังไม่พอง ตัวขวดใหญ่สามตัวนี้นะครับทุกคนตัวใหญ่ครับนี่ครับ ก็ตอนอยู่ข้างนอกนะครับพองอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ว่าผมถ่ายวิดีโอช็อตให้ทุกคนดูนะครับเขาก็พองอยู่แต่ผมเลื่อนที่เข้ามาในบ้านนะครับผมเขาก็เลยสงสัยจะตกใจนะครับยังตกใจ ก็รอดูพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ คือตอนมันอยู่ข้างนอกมันก็พองแล้วนะครับทุกคนแต่พอเลื่อนที่สงสัยเขาจะตกใจครับ ก็เขาก็จะทำการ ดู พื้นที่ของตัวเองก่อนนะครับผมกว่าเขาจะ พองได้นะครับผม ก็เหมือนปลาที่ว่าลูกค้าถามว่าทำไมปลามันไม่พองนะครับผม ปลานี้บางตัวนะครับผมมันก็พองเร็วแต่บางตัวมันก็ต้องใช้เวลานะครับผมมันต้องใช้เวลา จะทำให้เขาคุ้นเคยที่ก่อนนะครับทุกคนคุ้นน้ำปรับสภาพน้ำได้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครสนใจนะครับผมก็ตัวห้าสิบบาทนะครับชุดสี่สิบบาทก็ยังมีอยู่นะครับทุกคนแต่บางตัวมันก็พองบางตัวมันก็ไม่พอง ก็ผมก็ไม่ค่อยอยากจะขายให้ลูกค้านะครับผมแต่ถ้าลูกค้า อยากจะรับไปฟอร์มเองนะครับทุกคน ผมก็ ไม่ได้ว่านะครับผมก็ตัวละสี่สิบบาทสามตัวก็ผมก็จะให้ร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลากัดชุดห้าสิบบาทที่อยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ครับเครื่องเต็มทุกตัวครับปลาที่ว่าผมคัดมานะครับผม มีบางตัวที่ว่าเครื่องมันเวงก็ผมโรยมันเครื่องเต็มนะครับกว่าจะส่งให้ลูกค้านะครับผม นี่ครับ สวยครับบางตัวก็จะเขียวแบบคามไปเลยนะครับผมไม่มีสีแดงปน บางตัวก็จะมีสีแดงปนนะครับผมปลาบ่อนี้มันก็มีสีหลุดนะครับผมนี่ เหมือนตัวซ้ายมือนะครับสีหลุดมีอยู่สองตัวนะครับ รอบที่ผ่านมาที่ผมไปจับนะครับ นี่ตัวซ้ายมือก็จะเป็นสีหลุด นะครับผม ก็บ่อเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้อีกตัวหนึ่งครับสีแดงตัวนี้ ก็จะให้ดู <coughs> ปลาที่ว่า จุดก่อนหน้านี้นะครับที่ผมไปจับมานะครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่พร้อมส่งนะครับผมตัวละห้าสิบบาทนะครับราคาห้าสิบบาทใครสนใจนะครับผมเม้นมาได้หรือว่า จะ add ไลน์หรือว่าจะโทรมานะครับในเบอร์ที่ว่าผมทิ้งไว้ให้นะครับผม ก็นี่ครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ พร้อมส่งอีกหลายตัวนะครับผมใครสนใจนะครับเอาคนที่ว่ารักในการเลี้ยงปลาจริงๆนะครับผม และก็ปฏิบัติตามกฎที่ว่าผมตั้งไว้นะครับกฎ ว่าถ้าปลาถึงปลาถึงบ้านก็ ให้แกะกล่องแล้วก็ถ่ายวิดีโอตอนแกะด้วยนะครับผมผมจะได้รู้นะครับว่ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับผมจะได้แก้ให้ นี่ครับก็คู่แรกครับผมมันก็จะเห็นไม่ชัดนะครับ ก็มาดูคู่ต่อไปครับ นี่ครับทุกคนสีหลุดเหมือนกันครับตัวนี้ สวยงามมากเลยครับทีแรกผมว่าจะกะเอาไว้ผสมพันธุ์ก่อนนะครับผมแต่ว่าคิดไปคิดมานะครับผม ก็อยากให้ลูกค้าได้ปลาสวยๆนะครับได้ปลาดีไปเลี้ยงเช่นกันนะครับผม ปลาบ่อนี้นะครับกัดไม่ต้องถามอยู่เลยครับทุกคน ว่ากัดดีไม่ดีนะครับผม ก็กัดสุดยอด นี่ครับก็จะเน้นหัวนะครับเน้นช่วงหัว กับคีบว่ายน้ำนะครับผมปลาบ่อนี้ ก็สวยครับผมก็จะออกหางใบโพนะครับปลาสีหลุดตัวนี้นะครับนี่ ก็หางก็ก็จะออกใบโพนิดๆนี่ครับ ก็จะดูคู่ต่อไปครับ นี่ครับผมตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ก็สวยครับผม ก็จะออกหางแดงนะครับ คู่นี้ก็จะออกหางแดงเกล็ดเคลือบเขียว เป็นปลากัดปลาเก้มแดงนะครับทุกคน ก็เก้มแดงเห็นชัดเจนนะครับ มาดูคู่ต่อไปกันเลยครับ นี่ครับ คึกมากแล้วนะครับ ปลาบางตัวก็ฟอร์มอยู่นานแล้วนะครับทุกคนเครื่องเต็มจัดนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเปิดคู่สุดท้ายให้ดูนะครับ ก็ตัวที่อยู่ในรูก็อาจจะมองไม่ชัดนิดนึงนะครับทุกคน แต่ก็สู้ครับโพงอยู่ตัวในรูนะครับ ก็สวยนะครับเกือบทุกตัวที่ว่าผมคัดออกมานะครับผม ก็ตัวใหญ่นะครับ ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับผม ใครที่ว่าสนใจปลากัดนะครับผมสนใจก็สามารถ มิ้นมาได้นะครับหรือว่าจะ จะ แอดมาในไลน์ในเบอร์ที่ว่าผมทิ้งให้ก็ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ก็ช่องบังรุสวิถีเด็กบ้านๆก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ